ลาวนะครับออกมาตรการสั่งห้ามส่งออกไม้ท่อนและไม้ซุงนะครับป้องกันการลักลอบตัดไม้ ขณะที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็มอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับภาคเอกชนของลาวในความร่วมมือพัฒนาด้านต่างๆ พร้อมกับรายงานพิเศษนะครับในช่วงอาเซียน@อีสาน
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงอาเซียน at อีสานทุกวันพุธของสัปดาห์ ซึ่งจะนำเสนอข่าวความเคลื่อนไหวและสารคดีเกี่ยวกับประเทศสมาชิกอาเซียน ให้ท่านผู้ชมได้รู้จักประเทศสมาชิกอาเซียนมากยิ่งขึ้นค่ะสปป.ลาวนะคะได้ออกกฎระเบียบนะคะสั่งห้ามการส่งออกไม้ท่อนและไม้ซุงที่ยังไม่ได้มีการแปรรูปหวังลดปัญหาการลักลอบตัดไม้ผิดกฎหมายค่ะ นายกรัฐมนตรีสปป.ลาวออกนโยบายไปยังหน่วยงานรัฐทุกระดับให้ช่วยกันสอดส่องดูแลไม่ให้มีการลักลอบตัดไม้และขนถ่ายไม้ตามแนวชายแดนเพื่อนำไปขายให้แก่ต่างชาติโดยมาตรการดังกล่าวนะคะมีสาระสำคัญทั้งสิ้น 17 ข้อหนึ่งในนั้นคือการห้ามส่งออกไม้ซุงไม้ท่อนและไม้แปรรูปใดๆนอกประเทศอย่างเด็ดขาดซึ่งไม้ทุกประเภทจะต้องผ่านการแปรรูปก่อนจึงจะสามารถส่งขายต่างประเทศได้ มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะได้มอบโล่ประกาศเกียรติคุณผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการศึกษาให้กับประธานกลุ่มพงสวรรค์กรุ๊ปนะคะที่จากสปป.ลาวค่ะ รองศาสตราจารย์ดร.สุภวัฒนากรวงศ์ธนวสุ คณบดีวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นมอบโล่ประกาศเกียรติคุณให้กับดร.ออสพงสวรรค์ประธานกลุ่มบริษัทพงสวรรค์กรุ๊ปสปป.ลาวพร้อมร่วมยินดีในโอกาสที่กลุ่มบริษัทพงสวรรค์กรุ๊ปได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์เหรียญตราบุคคลดีเด่นแห่งชาติจากลาวนะคะด้านการพัฒนาและทำประโยชน์ให้กับสังคมโดยมีนายสอนชัยศรีพันดอนรองนายกรัฐมนตรีสปป.ลาวเป็นผู้มอบซึ่งวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้ร่วมมือกับกลุ่มบริษัทพงสวรรค์กรุ๊ปมานานกว่า 4 ปีทั้งในด้านของการพัฒนาบุคลากรการให้บริการวิชาการการพัฒนาศักยภาพในด้านต่างๆรวมไปถึงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาไปปฏิบัติงานที่สปป.ลาวขณะที่มข.นะคะยังได้แต่งตั้งประธานบริษัทให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาด้านยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศถือเป็นก้าวแรกที่สำคัญในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ การพัฒนาด้านโลจิสติกส์นะคะเป็นสิ่งสำคัญที่ภาครัฐเร่งพัฒนาให้มีความพร้อมรองรับตลาดของอาเซียนนะคะโดยการมองหาพื้นที่ที่มีความพร้อมในการพัฒนาอย่างเต็มที่อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมินะคะเป็นพื้นที่หนึ่งที่พร้อมทุกด้านสำหรับการเป็นเส้นทางเชื่อมโยงการค้าอำเภอนี้มีความพร้อมอย่างไรไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ พื้นที่กว้างใหญ่ด้านหน้าสถานีรถไฟจตุรัสอำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิ เป็นพื้นที่ที่อำเภอจตุรัสเตรียมความพร้อมในการปรับพื้นที่เป็นจุดพักสินค้าการเกษตรและสินค้าอุตสาหกรรมก่อนส่งต่อไปยังจังหวัดข้างเคียงเพื่อต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านซึ่งเป็นแผนพัฒนาเศรษฐกิจให้สอดรับกับตลาดอาเซียน
ในแผนพัฒนา ของจังหวัดชัยภูมิเอง ที่เกี่ยวข้องกับทาง AEC เนี่ยเราก็ได้มีการวางแผนไว้ว่า ในอนาคต ถ้าได้รับการสนับสนุนหรือได้รับนโยบาย เสริมเข้ามาเนี่ย อำเภอจตุรัสเราซึ่งมีความพร้อมอยู่แล้วก็สามารถ พัฒนาให้เป็น โลจิสติก เรื่องการคมนาคมการเกษตร ที่พักสินค้ารวมทั้ง เรื่องการ ทำเป็นชุมทางรถไฟนะครับรองรับรถไฟรางคู่ที่สามารถส่งไปได้ถึง หนองคายเลยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านเรา
อำเภอจตุรัสจังหวัดชัยภูมิมีพื้นที่ประมาณ 690 ตารางกิโลเมตรหรือประมาณ 400,000 ไร่แบ่งการปกครองออกเป็น 9 ตำบล 119 หมู่บ้านมีอัตราการจ้างแรงงานสูงเป็นอันดับหนึ่งจำนวนโรงงานตั้งอยู่หนาแน่นเป็นอันดับ2และมีเงินทุนภาคอุตสาหกรรมสูงเป็นอันดับ2ของจังหวัดโดยเป็นการจ้างงานในประเภทอุตสาหกรรมสิ่งทออีกทั้งยังมีแหล่งน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่เป็นอันดับ4ของประเทศไทยชื่อบึงละหารมีเนื้อที่ 18,000 ไร่มีปลาธรรมชาติอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งประมงน้ำจืดที่สำคัญของภาคอีสานทำให้อำเภอจตุรัสถูกจัดให้อยู่ในยุทธศาสตร์การพัฒนาเพื่อรองรับอาเซียนในด้านการเป็นศูนย์กลางโลจิสติก
เริ่มแรกเลยก็คือเรื่องการ พัฒนาเรื่อง เส้นทางคมนาคม โดยเฉพาะเส้นทางรถไฟซึ่งจะไปเข้ากับนโยบายการทำรถไฟรางคู่เชื่อมต่อกับประเทศอาเซียนของเรานะครับนี่ส่วนหนึ่งส่วนที่2ก็คือเรื่องการสร้างเป็นคลังสินค้าเป็นแหล่งพักห้องเย็นอะไรต่างๆขนถ่ายสินค้าจากภาคตะวันออกก็ดีภาคกลางก็ดีอีสานตอนเหนือก็ดีเชื่อมมาบรรจบกันแล้วเพื่อส่งต่ออีกทีหนึ่ง นะครับ
แม้ขณะนี้การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับด้านโลจิสติกของอำเภอจตุรัสยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่ด้วยความพร้อมในด้านอื่นๆผู้ประกอบการในอำเภอจตุรัสจึงให้ความสำคัญในการจัดทำแผนธุรกิจที่จะใช้ประโยชน์จากระบบโครงสร้างพื้นฐานดังกล่าวเมื่อมีการพัฒนาอย่างสมบูรณ์ อุทัยอัครจันทร์ถ่ายภาพเนตรชนกชัยคำทีมข่าว NBT KhonKaen รายงาน หมดเวลาสำหรับช่วงอาเซียนแอทอีสานแล้วนะคะพบกันใหม่พุธหน้าค่ะสวัสดีค่ะ